สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrs. Anna a Happy Lady ค่ะ วันนี้เราจะทำแกงเขียวหวานกันนะคะ แกงเขียวหวานของแอนเนี่ยใช้สูตรของคุณยายค่ะ เป็นแกงเขียวหวานโบราณแท้ๆค่ะ จากหนังสือตำราอาหารของคุณยายดำริเทพหัสดินณอยุธยา เป็นคุณยายของแอนเองค่ะ เรามาเปิดตำรากลางตำราแกงไปพร้อมๆกันค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ
Green curry.
แกงเขียวหวานเนื้อ
Coconut cream.
หัวกะทิ
Coconut milk.
หางกะทิ
Chili leaf.
ใบพริก
Bamboo shoots.
หน่อไม้
Green curry paste.
พริกแกงเขียวหวาน
Eggplant. That is Thai eggplant, but if in another country, Japanese eggplant would be a fine substitute, probably better than like a Black Beauty, the thin tubular variety of eggplants.
แอนโชว์สารพัดมะเขือนะคะ เพื่อที่ให้ชาวต่างชาติเข้าใจค่ะว่า ถ้าไม่มีมะเขือเปราะแล้วเขาสามารถใช้มะเขืออะไรก็ได้ที่ในบ้านเมืองเขามีนะคะ
Thai sweet basil.
โหระพา
Pea eggplant.
มะเขือพวง
Red chili.
พริกแดง แอนใช้ตกแต่งนะคะ
Beef. In our recipe, we're using beef brisket and beef shank, but chicken tenders would be a fine substitute, and some people use pork.
ในสูตรของแอนแอนใช้เนื้อน่องลายกับใช้เนื้อเสือร้องไห้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถใช้ไก่ ส่วนต่างๆของไก่นะคะ เป็นแกงเขียวหวานไก่ค่ะ หรือใช้หมูก็ได้ค่ะ และแต่ว่าเพื่อนๆชอบเลยนะคะ เอาตามสะดวกเลยค่ะ
Fish sauce.
น้ำปลา
Coconut palm sugar.
น้ำตาลปี๊บ
The chef is crushing chili leaves, which will later be added to the curry for the coloring.
โขลกใบพริกนะคะ แล้วกรองเอาน้ำเขียวๆค่ะ มาใส่ในแกงเขียวหวานเราค่ะ ได้สีเขียวค่ะ Salt water Water one bowl 1 teaspoon of salt. Make the salt water for keep eggplant not dark. Today I make green curry. I will use eggplant and bamboo shoot.
You can prepare the chili. Make the flower like this and put in the water. Prepare it for we use for decoration. Put the water will come out for the like a flower. You can use knife. Shape, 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 make line. Separate. Forget the flower like this. Okay. Now I'm preparing for Thai sweet basil. You can put about the leaf out. Put the leaf out and leave it. Because this Thai sweet basil make smell good for your green curry. ใส่เนื้อลงไปค่ะ แล้วเราเคี่ยวเนื้อค่ะ อันนี้แอนทำให้ดูเฉยๆนะคะ จริงๆเนื้อที่แอนซื้อมาเนี่ยเป็นเนื้อที่นุ่มมาก แต่ว่าถ้าในเคสที่เพื่อนๆมีเนื้อเหนียวๆ เราจะเคี่ยวกันอย่างนี้ค่ะ เคี่ยวที่กับหางกะทิก่อน แต่บางสูตรก็เคี่ยวกับน้ำเปล่านะคะ ต้มไปเลย แต่อันนี้เรามีหางกะทิ แอนว่าเคี่ยวใส่หางกะทิจะนุ่มนวลกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปสักพักค่ะ แต่ของแอนมันนุ่มอยู่แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวแอนจะเตรียมทำพริกแกงเลยนะคะ อันนี้คือหัวกะทินะคะ เราตั้งหัวกะทิก่อนค่ะ ให้แตกมันนะคะ พอเมื่อแตกมันแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ แล้วก็คั่วให้หอมอีกที เคี่ยวให้แตกมันนะคะ เราจะใช้ความมันจากหัวกะทินะคะ สูตรโบราณจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ จะใช้ความหอมความหวานจากหัวกะทินะคะ และความมันจากกะทิค่ะ ค่ะ ตอนนี้กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะ ก็กำลังดีเลยค่ะ ใส่พริกแกงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะผัดให้หอมนะคะ ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะให้เขาแตกมันเยอะๆค่ะ มันจะได้ออกค่ะ เดี๋ยวจะเอามารวมกันนะคะ ตอนนี้เรามารวมกันแล้วค่ะกะทิแตกมันดีแล้วนะคะ เติมหัวกะทิเพิ่มลงไปนะคะ หัวกะทิที่เรามีค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ส่วนหางกะทิไม่ต้องแล้วค่ะ หางกะทิเก็บไว้เลยค่ะ เพราะอันนี้แอนทำให้มันเข้มข้นค่ะ แอนชอบแกงเข้มข้นค่ะ แล้วเดี๋ยวแอนจะเติมความเขียวนะคะ ให้เดือดสักพักนึงก่อนจะเพิ่มคลอโรฟิลล์แล้วค่ะ ความเขียวจากใบพริกนะคะ We add the chlorophyll from about chili leaf, get the green and we boil. ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเติมผักแล้วนะคะ And we do add about the vegetable แล้วค่ะ We will add bamboo shoot. เติมผักลงไปแล้วนะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ We add bamboo shoot and we boil. นำมะเขือไปล้างน้ำเกลือออกก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมใส่ค่ะ Our eggplant we put in the salt water. You come to clean first, wash first, and come to put in a green curry pot. Now the green come out beautiful แล้วค่ะ สีจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ในวิดีโออาจจะสีอาจจะไม่ชัดเจนเท่าของจริงนะคะ ตอนนี้สีสวยความแตกมันมาแล้วค่ะ กำลังสวยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแอนจะใส่มะเขือนะคะ ตอนนี้ใส่ผักแล้วค่ะ ใส่มะเขือแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะปรุงรสกันค่ะ เดี๋ยวให้เขาแตกมันอีกนิดนึงนะคะ Now we put above vegetable, put the eggplant. We leave it a little bit time for about the oil come out. แล้วเดี๋ยว after we will add seasoning. Add kaffir lime leaf. You make it by hand. You no need to use knife for cut it. You use your hand separate out from the hard thing out from the middle line of the kaffir leaf. ฉีกใบมะกรูดนะคะ ฉีกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆค่ะ จะให้กลิ่นหอมค่ะ Kaffir lime leaf make smell good, smell better. We add the fish sauce. Add palm sugar and fish sauce. After you can mix it. Thai food, you can add palm sugar and fish sauce. Add more a little bit, like you taste it.
ใส่ใบโหระพาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตักเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตักเสิร์ฟเลยค่ะ
Looks delicious. I'm ready to eat.